ความรู้ที่มีเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์น่าจะเป็นเรื่องของเวลามากกว่าครับเวลาบอก สั่งสมให้เราเจอเมื่อเจอเราเรียนรู้เราถึงจะรู้มันไม่ได้มาจากการอ่าน
จะไปออกที่แล้วใช่ไหม
เพราะว่าต้องไปไกลมากแล้วก็ยังไงก็ให้พี่ช่วยดูรถ
เดี๋ยวผมตรวจเช็คให้มีความปลอดภัยเพิ่มขึ้นแล้วคุณจะเที่ยวสนุกแน่นอน
ให้ผมหน่อย โอเค โอเคแจ๋วเลยครับพี่ครับ
มาทางนี้เลยครับ
สำหรับการเตรียมตัวเรื่องของ มอเตอร์ไซค์เพื่อที่จะเดินทางนะฮะ ก็ สิ่งแรกที่ต้องคำนึงถึงก็คือระยะเวลา แล้วก็เรื่องของสถานที่ที่เราจะไปนะครับการเตรียมตัวเรื่องรถสำคัญนะครับก็คือเราจะต้องเอารถไปเช็ค ที่ mechanic ก็คือตัวช่าง
เป็นสิ่งจำเป็นนะพี่ที่จะเป็นต้องดู
ครับ
อย่างเช่น แบตเตอรี่
โอเค
เบรก
โอเค
ยาง
ครับ
น้ำมันเครื่อง
โอ้
หัวเทียน และโช้คอัพ มันเป็นสิ่งจำเป็นมาก สิ่งสำคัญ
ครับผม
พี่เองสำคัญสุดเพราะพี่เป็นคนขี่รถมอเตอร์ไซค์
ครับ นอนครับ
ต้องนอนให้เต็มที่ร่างกายต้องพร้อม
ครับ โอเค
ห้ามดื่ม
โอ้แน่นอนครับ
ก่อนออกทริป อันดับต่อไปคือ น้ำมันเครื่อง
ดัมปี้
เป็นธรรมชาติ
แต่ผมบอกได้เลยว่าผมขี่ได้คือผมก็ขี่มันจริงๆอ่ะ ขี่มัน
ใช้รถ
ขี่มันจริงๆขี่แบบ
แน่นอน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 
สุดสุด
ใช้รถมันอย่างนี้แหละ แต่โดยธรรมชาตินะน้ำมันเครื่องดำแน่นอนฮะ
ครับครับ
ใช้ไปแค่ประมาณสัก 1,000 กิโลน้ำมันก็จะดำเป็นธรรมชาติเพราะว่า
อ่าโอเค
ปกติเนี่ย รถเนี่ย แรงแน่นอน
อืม
แต่คุณต้องควบคุมมันให้ได้
อ่า
บิดคันเร่ง
ครับ
มันจะสัมพันธ์กับเกียร์
อ่า
เกียร์คุณเนี่ย รอบเครื่องยนต์ที่ดีที่สุด
ครับ ครับ
รอบเท่าไหร่เนี่ยแล้วบิด
ครับ
รีดแรงม้าออกมาเนี่ย
ครับครับ
มันจะทำให้คุณมีความรู้สึก พลังของเครื่องยนต์ที่มันส่งออกมาและการไล่เกียร์แต่ละเกียร์
อืม อืม อืมอืม
มันจะทำให้คุณมีความรู้สึกแบบ
เหมือนเราได้ต้อนม้ากัน
สนุก เราเอาพลังเครื่องยนต์ออกมา
ต้อนม้าไปทั้งฝูงเลย ถ้าให้พูดถึงว่าอะไรสำคัญกว่าในเรื่องของการเตรียมตัวหรือว่าต้องดูแลมันเนี่ยผมมองว่าทุกอย่างเท่ากันหมด